กะทิลงกระทะ อันนี้กระทือนะจ๊ะหน่อกระทือ เราซอยแล้วก็คั้นน้ำเกลือ ให้นิ่มๆหน่อย อันนี้ปลาดุกกระดุกกระดิกนะจ๊ะ ถ้าจะเอามาผัดพริกก็อร่อยดีเฮจ้ะ นี่เราจะแกงกับกระทือจ้ะ ไม่ผัดพริกนะจ๊ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันจ้ะ เพื่อจะผัดน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงเผ็ดนะจ๊ะ ปลาไปก่อน เรา เคี่ยวกะทิให้แตกมันดีๆ แล้วน้ำแกงจะแบบสีจะสวย เดี๋ยวอันนี้ใส่กระทือลงไปแล้วกระทือ ใส่ปลาจ้ะ โอ้ย ใส่มะเขือพวงแล้วนะจ๊ะนี่ พริกกันหน่อยจ้ะ นี่นะจ๊ะ แกงกระทือกับปลาดุกนี่ทุกคนเห็นไหม อืม ให้ดูไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาเลยจ้ะ ปลาจะเละ นี่จ้ะทุกคนเห็นไหม นี่จ้ะ ก็อร่อยไหมเนี่ยเห็นไหม ปลาดุกกับกระทือนะจ๊ะกระทือกระทือกระทือ โอเคจ้ะ เสร็จแล้วแกงปลาดุกกระทือ นี่จ้ะขอแกงเสร็จแล้วขอลองชิมสักหน่อยนะจ๊ะ แค่นี้พอไม่กินเยอะ จ้ะ กินสักหน่อยนะจ๊ะอยู่ในช่วงคุมอาหารทำ ไอ เอฟ อยู่ ก็ไม่กินเยอะนะจ๊ะตักแห้งๆไม่เอาน้ำ วันนี้บ่ายสามกว่าๆนะจ๊ะ ว่าจะไม่กินข้าวแล้วนะ อดกินแกง ปลาดุกกระทือไม่ได้ แต่ก็วันนี้ทั้งวันก็ยังไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะเพิ่งจะกินนี่นะจ๊ะ อืม แกงเองอร่อยเองนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก มะเขือพวงกับกระทือกรอบๆด้วยความเผ็ดร้อนจากกระทือ อืม อร่อยมากเลย แปลกใจจังทำไมอร่อยอย่างนี้ คนสวยแกงกันเนาะก็อย่างนี้แหละจ้ะ